สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
ค่ะไปต้ม ไปตุ๋นตีนไก่แล้วก็ปลายปีกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหนูก็คัดเอามาปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ก็ใส่เนื้อปลานิลเนาะ
ใส่เนื้อปลานิลไป อันนี้หนูใช้เป็นปั่นนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบเร็วๆเลยนะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ ตีนไก่
วันนี้ทำขนมจีนน้ำยาป่าครับ หม้อใหญ่ๆเลยครับ กินทั้งครอบครัว
ใหญ่มาก
เวลาเราทำอะไรกินทั้งครอบครัวครับ วันนี้เราใส่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็มีเลือดทุกคน เลือด3ก้อนคุณ ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะวันนี้ มันมีลูกโดดด้วย ลูกโดดทุกคน ใส่เนื้อปลากระป๋องไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ใส่ปลากระป๋องไปด้วย แล้วไปปั่นอีกรอบหนึ่ง มีเครื่องปั่นก็ดีทุกคน แป๊บเดียว ตุ๋นไปเปื่อยๆเปื่อยๆเปื่อยๆ
เอามาผัดค่ะ เพราะว่าหนูจะปรุงอ่ะมันจะได้หอมๆ เสร็จแล้วเครื่องมาแล้ว
อันนี้ที่ปั่นเสร็จแล้วครับ เอามาผัดทุกคน
ระวังระวังดูนะนี่
แล้วแต่ใครทำแบบไหนถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ แล้วแต่ความถนัดเนาะ
ค่ะ
เพราะเมนูอาหารไม่มีสูตรตายตัว
สูตรใครสูตรมัน
เพราะทำ10รอบก็รสชาติไม่ซ้ำกัน10รอบ สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ครับ
<laughs>
<laughs> ใส่น้ำไป เนื้อปลาเน้นๆใส่เนื้อปลากระป๋องไปนำ ผัดให้มันหอมหน่อย ฝากทุกคนย้อนดูคลิปด้วยนะครับ YouTube ไม่ค่อยได้บางที เน้นแบบว่า ยั่วๆ ช่องเรา ครับ
ไอ หั่นกะหล่ำค่ะ
ผักแก้มของเรา นี่ลูกโดดของเราจะบอกว่าลูกโดดต้องใส่สุดท้าย
เราชอบผักกะหล่ำแบบอย่างเงี้ยไอ้แล้วนะฝอยๆใช่
ฝอยๆ
แล้วก็ใส่ที่ไอ้เครื่องแกงของเราอะค่ะ
น้ำเดือดแล้ว
ที่เราผัดเมื่อกี้ลงไปเลย
มื้อนี้เรากิน ขนมเส้นเนาะ ข้าวแลงเรา
ค่ะ
หม้อใหญ่ๆ เดี๋ยวย่าก็มากินด้วยนะ เราจะตักแบ่งไว้ให้แม่ให้พ่อให้แม่ครับ
ค่ะ
หม้อใหญ่จริงๆบอกเลย
หม้อใหญ่มาก
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะตักใส่หม้อเล็กไว้ให้พ่อแม่ทุกคน ให้พ่อแม่ให้ย่า
อันนี้แพรทำแบบบ่เผ็ดหลาย เพราะว่าอันพ่อก็กินเผ็ดบ่ได้ย่าก็กินบ่ได้เนี่ยจ้ะ
กินเผ็ดได้แต่ไม่มาก
ก็เลยเฮ็ด มันจะไม่มากก็เลยแบบ ทำ ไม่มาก ก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ปลาร้า
ปลาร้าของเรา ใส่ไปเลยค่ะ2 ทัพพี2 ทัพพีครึ่งก็ได้บ่เค็มหรอก โอเค ถ้าทำไม่ข้นมากเพราะว่ามันจะเผ็ดนะ ก็ลงไปเลยค่ะ มันที่ฝงใส่
โอ้โห
ยกฟงทีละ
เดือดพึบๆเลยทุกคน เอาถ้วยมาครับ ถ้วยมา <laughs> ใส่ไปให้หมดเลยครับ เลือด ใส่ตีนไก่ไปปีกไก่ก็เลือดครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ลูกชิ้นปลาตบท้าย รออองฟองเลย นี่
อุ๊ยกระเดยโต
กระเดยโต กระเดยโต
กระเด็นใส่ แล้วก็ตบ
ลูกชิ้นปลาใส่ลงไปครับ เอาลวกลูกใหญ่มา มันได้ลอยบานๆ
นะ
ใส่ไปเลยครับ โอ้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 โอเคครับปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งค่อย ไปลูกโดดใส่ไปเลยลูกโดด นี่ เดือดเสร็จแล้วเราค่อยใส่ต้นหอมปิดท้ายแค่นั้นจบ ลูกโดดตุนชอบมากหม้อใหญ่ๆครับนี่หม้อใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มาก
กินกันทั้งบ้านทุกคน นี่ ขนมจีนซื้อมา3 กิโลไม่น่าพอแล้ว เราค่อยไปซื้อเพิ่ม โอ้ยทุกคนดู แซ่บบอเดี๋ยวรอลูกชิ้นเดือด ดูครับ เดือดแล้วทุกคนลูกชิ้นแบบฟูแบบว่า เต็มหม้อเลยครับผม
มาชิมค่ะ
เฮ้ยแต่แซ่บมากคุณอ่ะ โอ้โห ลูกโดงลูกโดดทุกคนดู
อยู่ในหม้อ
ครับ ปิดท้ายแล้วครับผมปึ๊บ เดี๋ยวหยิบให้ลูก แป๊บนึง มาใส่ไปเลยนี่ครับ ต้องใส่อะไรอันง่วงนอนแน่ๆเลย
ง่วงนอนไปนอนวิน แต่แป๊บนึงลูก
มะขามมา
อะไรลูก
อยากกินมะขาม
ดูนะมะขามเดี๋ยวมามีเอาให้
มะขามไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้ยดูดิทุกคนน่ากินมาก เอาคนขึ้นมา
ว่ามันเก็บมะขามให้อ่านน่ะ อันไม่อยากมีพี่มอย
โอเคครับผมเสร็จแล้ว
เดี๋ยว อันคำไม่หมดแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟเลย
เสร็จแล้วผักของเรา เนี่ยแหละครับมีเท่าไหนก็กินเท่านั้นละผัก มาทุกคนเราแบ่งใส่หม้อเล็กมาทุ่งนาเรากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
โอ้ยไปหนึ่งครับ
ลูกทุ่งเลย โอเคโอ้โห
ก็บอกครับใช่ไหมพี่
มาครับ โอ้โห ป๊าด
ไม่กินกินน้ำกันจ้ะ
อือหือ
เจ้าช้อนหน่อยซ้ำ
โอ้โหทุกคนแบบ
กันจะช้อนหน่อย ถ่ายแบบอันนี้ยังไอ้ที่
ถ่ายแบบ คนตั้งกล้องแล้ว
สวัสดีค่ะมากินขนมจีนน้ำยาปลาร้าน้ำกันนะจ๊ะเฮ็ดทอดๆเลยไง
แบบบ้านๆเลยบรรยากาศ บรรยากาศคือดีมาก อือหือ งั้นอันก็กิน
ไอ้ก็กินขนมจีนกับปลาไอ้
เป็นไง
นี่ไง
มีอีกไหมครับ
อร่อยอยู่
มีครับผมกินให้หมดก่อนนะครับ
แต่มันบ่เผ็ดมันบ่
ไหนครับ
แต่สำหรับคนแอนแม่ต้องพอดีแต่หนูต้องเอาน้ำปลาอีก
ใส่น้ำปลาเพิ่มมาใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาเนี่ย
ใช่พี่ก็ว่าอันมันจืด น้ำปลาอีกเนาะ แต่ว่าจืดเพราะว่า
พริกจิ้มกะปิ ถ้วยให้ลูกแล้วเอาไปเป็นไรหม้อเลยใช่ไหม
แล้วทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไร
อร่อยกะ
ไม่เป็นไรนี่ไง นี่ ง่ายๆ ไม่ยากยุ่ง
ตอนแรกคิดว่าเอไลอันยังไม่มาก็เลยเอามาแบบพอดีเลยจาน
ช้อนหมดแดง
เอาซ่อมไป
อันหวยนี่วะผู้ใดกินนี่กินวะ
พ่อพี่ เอาโรยโรด
กินด้วยกัน
โอ้โห อันนี้ทำแบบไม่เผ็ดมากนะครับปานกลางเพราะว่าพ่อกับแม่กินด้วยไงแบ่งไว้ให้แล้วเนาะ ตุนรอบเป็นหม้อเลย นี่แหละ
ไม่เอาซ่อมอ่ะ
เสื้อ
แม่
หนูจะใช้มือก็ได้
ไม่เป็นไร ต้องกินกับนี่พริกจิ้มกะปิด้วย บอกเลยว่าเด็ด ลองกินดู
ไม่หงายหลังไม่ต้องอิงกันสิ เดี๋ยวเราจะข้างใน
มันจะตกไงต้องอิงด้วย เอา
อ๋อ
แค่ถ้าเผ็ดก็หนีนะแบบพี่โอเค
พริกจิ้มกะปิเลยพี่นี่ลูกโดด
พ่อถือว่าเผ็ดไงพี่ก็เลยแบบปานกลางเอา อยากกินพริกเผ็ด
ลูกโดดมันเผ็ด
จะมดไหม
อร่อยมาก
ไม่ไหนฮะ
น่าจะมด
กินมาเลย
แต่น้ำปลาใส่มันจะหนุนเรานิดนึง
ใส่น้ำปลา
แต่หนุนนิดนึงซองเยอะ 这个ซองเยอะอีป่ะ
บรรยากาศสุดยอด
ซองเยอะก็ซองเยอะอีกเว้ย
นะคะ เป็นไก่โอเคไหมคะจ๊ะ
มา
ปวดพอดี
สบายดี
อร่อยไหมครับ
เยี่ยม
สบายดี
น้องติดคอลูก
เดี๋ยวกินอีกอ่ะมีอีกไหมครับ
มีครับ
ไหน
อยู่ในโต๊ะอะลูก เดี๋ยวแม่หมูเดินไปเอามาให้ โอเคนะ
อร่อยมาก
เอาแตงไหมลูก นะครับเอาแตงไหม
บอกเลยว่า
ร้านกิน เจ๊เห็นร้านไหมคะ
ครับเห็น
เห็นด้วยใช่ไหม ไปกิน แล้วเอาแตงไหมลูก เอาไหมครับ ไม่เอาใช่ไหมหนูเอาแตงหนูบอกมามีนะ
ค่อยๆกินลูกติดคอ
ขนมจีนแบบ ร้านเนี้ยโอเคมาก
เขาทำแบบเสร็จใหม่ๆอ่ะ
เส้นไงเพิ่งมาทำใหม่
อืม
ๆอร่อยใส่ปลายปีก
นี่ ลองมือ กะปิ
อร่อยมาก
ลองดู อืมเข้ากันนะพี่
เบิร์ด
อือหืออร่อยมาก
กินอีก
โอเคโอเค โอเคไม่ให้นะ
เอาให้หน่อย
เขาเอาให้ เดี๋ยวเขาไปเอาให้ไม่นั่งกินเลย
นี่เหรอเครื่องก็คือมาเลยนะ ไออยู่ถึงหน้าบ้านเลยครับ เดี๋ยวไปซื้ออีก
อืม
อยู่ถุงอยู่หน้าบ้านนะถ้าตัวเองเอาจานมาตัวเองก็เอามานะ
จะไม่แบ่งให้ลูกเยอะ
ค่ะ
หิว
ครับครับลูกอ่ะ
ปลาแป๊บนึง กินอะไรได้ไหม
ๆ
อู้
อืม
อยู่กับน้องแพรวกับลูกๆนะครับ เดี๋ยวตูนไป เอา
บ๊ายบาย
ขนมจีนให้ลูกก่อน
บ๊ายบาย
ยังไม่ bye bye ลูกไปเอาขนมจีนให้หนูไง
ที่รักระวังตก ที่รักคะเอามาในถุงมาหมดเลยนะเดี๋ยวไปให้พ่อกับแม่ซื้อเดี๋ยวซื้อมาใหม่
พี่แพลวหนูใช้ได้ไหม น้ำปลาให้หนูหน่อย
เอาน้ำปลาไปทำบีบี้เลย
กินเค็มไม่เถอะ
กินเกมเนี่ยพี่ว่าพอดีแล้วนะเจมันเปล่าเลยนะ
เดี๋ยวไปเอาขนมจีนให้ลูกก่อน ไปกับป๊าป๊าไหมเราไปลูก
แบบว่ามันน้ำมันยังไม่เข้าแบบสิ่ง
ไม่ไป
ไม่ไปครับ
ไงพี่ต้องเท่าไหร่เถอะน้ำมันยังไม่เข้าสิ่งไงแบบต้องวางใช่ไหม
อืม แซ่บๆเนาะ
เประวังกล้องเขาหล่นลงไปกิ้งลงไปตุกๆๆ
<laughs>
หมดกันรายได้แหละ
ดูแล FC ด้วยนะน่ะ
ค่ะ มาแซ่บๆนะคะ ขนมจีนโอเคเลยเนาะ เลือด นัวมาก
แต่รอบนี้ไม่เผ็ดนะ
หืม
รอบนี้ไม่เผ็ด
อืม รอบนั้นอันพี่เฮ็ดเผ็ด พี่เฮ็ดเผ็ดแม่กินไม่ได้ แล้ววันหนูเฮ็ดเผ็ดแม่กับพ่อกินไม่ได้เลย เผ็ดหลายอันมื้อรอบนี้ว่าเผ็ด ถ้าเผ็ดนี่ ลูกโดดเนี่ยยำไป
นี่มา
เมื่อไหร่จะมา
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะลูกป๊าป๊าเพิ่งไปค่ะ
เอา
หนูต้องรู้จักการรอนะลูก
อร่อยไม่ได้มัน
มันอะไรคะรอไม่ได้มันอะไร
หิวแล้ว
อันอยู่แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจห้อนแฮะ อืม มันกินปลา คือแบบ ก็แบบ นี่พี่พอดี พี่ลองกินอันนี้เบิ้งกับลูกชิ้นปลากับเนื้ออันนี้เบิ้ง นี่เข้ากันมาก ไม่ได้ ลองกินเบิ้งเดี๋ยวลองนะ พี่หาแบบเนื้อปลากัน เข้ากันมันจะออกเค็มๆ เสียดายพี่จินไม่อยู่ เนี่ยเนาะเค็มๆ
รู้สึกแห้งอันเนี้ย
ไม่กระ คุณเอ้าไม่กระเทียมไปเลยค่ะ
แต่เมื่อนั้นประเด็น
เพิ่ม ช่วยโอเคป่ะ
อ๋อ
เป็นแบบ เบื่อความฝันมันนะ
อืม คือว่าพ่อไปล้างสอนยังอ่ะ
เนาะ พี่ตูนคือเป็นผู้ที่ผู้เสียสละ แต่นางกินหน่อยหิวบ่อย
คนหิวบ่อยกินน้อยๆ ส่วนคนไม่หิวเลยมันจะกินไม่เยอะ
พี่ตูนนะ กินหน่อย
อันหิวอ่ะหิว
แต่ว่ากินดูดูแบบ 7-8 รอบต่อวัน ได้กินมาไหนก็บ่อ้วน
หนวดดมกับอ้วนแล้ว ข้างหลังมันขึ้นแล้วได้เนี่ย
เริ่มกินผักนี้จังได กินได้แซ่บได้เสร็จหลาย งั้นแห่นตีนไก่ตีนแห่นกันมันเปื่อยโอเคป่ะ
โอเคแบบแฮนได้พอดีอ่ะไม่เปื่อยหลาย
ตีนไก่
อร่อยไหม
เอาแล้ว
ป๊าป๊าทำไมนานมาจัง
โอ้ยปารีบแล้วเนี่ย
อันนั้นหิวแล้ว
โอเคกำลังเดินไปจะถึงแล้ว
เบิ่นเป็นไรอันน่ะ ป๊าป๊าขาสั้นนะลูก
กว่าจะหิวก็หิววะลูกอ่ะ
เอาช้อนมานี่
แค่นี้นะ
น้องพลอยกินยังคะ
กำลังกินแต่เด็กๆ
โอเค โอเคไปเข้าไปซื้อใหม่ นี่ค่ะ
อึ๊บ
ใช้หมดเลย
อันนี้เอ อันนี้
ลูกก็
โอ้
คือพ่อเลย
เร่ง
ป๊า
โอ้ มามิใส่นี้ให้หนูก่อนนะ
ลูกกระเร่ง
อันรอไม่ไหวแล้วจ้ะนะ
เหรอ
อันหิวจ้ะ
ยายเนี่ย อืม
และอันผู้หิว แล้วก็รอไม่ได้
มันก็หิวก็หิว
เอาลูกอ่ะทำไงกันคะ
ครับ
ภาษาอังกฤษ อะไรขอบคุณครับ
Thank you
เอออะไรคะ
Thank you.
<laughs>
Welcome.
กินผักนะคะ
ค่ะ
น้ำผักชีลาว
หนูลืมหนูกินแต่แบบเส้นมันอร่อยใช่ไหมหนูลืมกินแบบอันเนี้ยกระหล่ำ
เนี่ยทุกคน
เหมือนซอสพี่เจม มันยังมันไม่อร่อย
ไหน อืม
มันไม่อร่อย
ไม่ใช่แม่ มันไม่ใช่แม่
มันเป็นสีขาว
กินเค็มไม่เยอะนะลูกกินนิดเดียว
ดีนะดี
พอแล้ว
โอเค ตามไปหน่อย
มันกินพริกจิ้มกับกะปิดิ
ก็มันเผ็ด
บีบี้นั่งเก่งนะทุกคนต้องพิงแพรไว้เพราะว่าเนี่ย
กิน พร้อม
นี่นึงตกแล้ว เฮ้ยมุมนี้ไง ลมเย็นเย็น
ถ้าหนูตกนี่คือฮานะคะ
นะตกไปตกไปก็ดีนะ
หา ไม่ให้ที่รัก
คอหักเลยแหละ
ไม่ให้ที่รักตัดออกนะ
เออ
ถ้าหนูตกคอหักเลย
ไม่ให้ตัดออกด้วย
โอ้ยมันสะพานมันสูงมากเลยนะพี่ถ้าหนูตกอะ
อืม
อืม
ลมเย็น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 
ลมเย็นมาก
คือเตาสาดน้ำปูนอนเนาะ
เนาะ
สายก็ไม่มี
แล้วก็เอาแบบเปิดลำโพงดังๆฟังเพลง
อืมอืมแม่
บรรยากาศได้
นะ เดี๋ยวเอาที่นอนไอ้ปิกนิกนั้นเนาะแล้วก็ปูสาดมาปูนอนนะพี่นะก็เย็นดีนะ
อืม
อยากเฮ็ดมันคือคาเฟ่อยู่นะ
อร่อยไหมลูก อืม
เนาะ
แล้วก็แบบ ทำมันที่นะพี่เนาะ แต่ถ้าทำคาเฟ่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน
เดี๋ยวผมบอก
นอกจาก มันอยู่ในเกินอะ
คาเฟ่ได้
ไม่ได้มันอยู่ในโพด
ต้องแบบ นี่ นี่อันนี้ดูถนนเนาะ
อืมหมดหมด
ได้อยู่ฝั่งนั้นได้อยู่
อะไรลูก
หมด
ฝั่งที่ติดถนนใหญ่พี่ตรงนั้นอะ
ไม่เป็นไรลูกมันไม่ได้กัดมันไต่เฉย
คาเฟ่ได้อยู่นะ
อืม
มันจะกัดเหรอ
เนี่ยฝั่งที่แค่เนี้ยมันได้อยู่ตรงนั้นอะ
มันกัดมีฟันอยู่
ตรงติดถนนใหญ่
ไม่ฟันเหรอลูก
ย่าก็มาเก็บอันนี้นะแพลวเก็บผักบุ้งตรงที่เราเก็บอ่ะ
เหม็นหัวแล้ววะเหม็นหัวแล้ว
แม่นตีนไก่นะคะ
อืม น้องแพลวกินครับผม เยอะ
ค่ะ คนทำไม่ค่อยได้หิวไม่หิวอะ
ๆได้ยังกินเยอะๆเลยเห็นไหมเห็นไหมแล้วกินเก่งมากเลย
ไม่ลองกินเนี่ย แล้วกินดูตรงนี้ดู
อร่อย
ไม่ใช่มันจะแบบเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีเนื้อปลากินดู
อืม
อร่อยนะเนาะ
ใจ
ลูกชิ้นใหญ่แบบนี้ดีอ่ะ
อ้าว
เราเดินมาเหนื่อยๆแล้วมากินรู้สึก มันจะไม่อิ่มเลย
หนูว่ารู้สึกอร่อยนะแล้วนี้รู้สึกหายใจไม่อิ่มเลยใช่ไหม
อืม เพิ่งเดินมาเหนื่อยๆทุกคน
บ๊าบ้า
กินคำเล็กๆลูกคำเล็กๆเดี๋ยวติดคอ
ค่อยๆกินลูกติดคอเก่งเก่งหนูเก่ง
แถวนี้มีแต่หญ้าขึ้น
แก้มป่องทุกคนแก้มจะแตกแล้วทุกคน
งูไหล
อากาศดี โอ้ย
อิ่มแล้วเหรอคะ
มันเหนื่อยไง มันเดินมาแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
แล้วก็มานั่งกินเหรอนั่งพักก่อนค่อยกิน
มันตีขึ้นพักก่อน กินกันเลย เอาตัวเล็ม
จะหม้อเลยหม้อใหญ่แฮง
อันนี้เราแบ่งมาหม้อเล็กๆนะ
ค่ะ
ดูไรอันโอ้โห อ่ะ โอ้กูดกูด
กินเก่งเก่งเลยอ่ะเนี่ยกินเก่งมาก เก่งแฮง
อะไรมาแล้วกัน อะไรนะ
ใครชนะพนะ
แล้วชนะเหรอคะ
พี่แพ้เลยอันเลย
หืม
แล้วกินหมดก่อนพี่แพ้เลย
ตรงหนานาแพ้เลย
เออไม่ยอมเป็นพี่ยังไม่น้าเนาะเป็นพี่
ยังไม่แก่พี่ยังไม่ถึง18
ไม่ซูมไป
18ยังไม่เต็มต้องเรียกว่าพี่ก่อน
ทรงผมทรงอะไรครับน่ะ
หมด
โอ้เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวซื้อใหม่
อันชนะ
เอออันชนะ
โอเค อิ่ม
มาดื่มน้ำมา
มีข้าวไหม
อ่ะแพลว
มีหลอดไหม
ไปดูตรงนี้ไปดูตรงนู้นดีกว่า
มากินตรงนี้ลูก
เดี๋ยวมันตกตรงเนี้ยหนูตรงนู้นไปเดินมาหาป้าลูกคุณเก่งเนาะ ข้ามไปเลยข้ามไปเลยเออไป
ไม่มีหลอดลูก
อิ่มแล้ว
นี่ฮะ
คำนี้กัน ลาไปด้วยคำนี้ค่ะ
มันไม่มีหลอดจะกินยังไงอ่ะ
ก่อนเอาคำนี้หนูขอกินอันนี้ก่อนมันแซ่บอ่ะแบบเนี่ย เห็นไหมไม่ชิ้นป่าเนี่ย
โอ้ยชื่นใจเนาะลูกเนาะเอ้ย เอ้ย
รองเท้าเปื้อนแล้ว อยากชูมาอยากรองเท้า
อันนี้เขาซื้อให้นี่นะ ดูแบบ
ฟงเขาตา
<laughs>
ไม่กินวัชชินอีกเหรอ
อีกชิ้นอีก อีกชิ้นอีกอ่ะ
ไม่ใช่อยากกินวัชเชน
อะไรนะ
วัชเชน
ก็ไม่ก็
จะกินอะไรนะลูก
จะกิน ล็อกเชน
ล็อบสเตอร์
วุ้นเส้น
วุ้น
อันนี้เหรอ
ใครอยากกิน
โอ้เหมือนนะลูก
อยากกินอีก
เดี๋ยวป้าไปซื้อให้
โอเคค่ะ
เขาเรียกว่าเส้นขนมจีนลูก
รับเส้น
นี่ครับทุกคนบรรยากาศดิ
ไปกัน
นี่ครับอีกนิดนึงบี้จะหล่นแล้วทุกคน นี่
จีนแม่
เออถ้าสลายถลายจะไหลแล้วนี่แหละครับบรรยากาศทุกคน ทุ่งนาแสงมันก็ไม่ค่อยเข้าเลยปรับไปปรับมาเนี่ยนะครับโอ้บรรยากาศเห็นไหมกินกลางทรายของคนตัดหญ้าโอเคครับ โอ้ยโอ้ยย้อนแสงโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เซ็งกับทรงผมน้องแพรวแท้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบอกดิพูดดิ
ตัวไหนทางครับ
ฝากกดติดตาม
กดตาม
ไลอันด้วยนะครับ
ไม่เอาขนาดนั้นลูก
ไม่มีหรอก
โอเค
<laughs>